ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเพิ่มยอดถูกใจ ยอดผู้ติดตามในเพจ Facebook ของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการเพิ่มถูกใจเพิ่มผู้ติดตามในเพจของเรา ก็สามารถคลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ไปเป็นแนวทางกันได้นะคะโดยในวันนี้เราก็จะมาทำรายการผ่านเว็บไซต์ ที่เราไปทดลองใช้งานเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันในวันนี้นั่นเอง และสำหรับใครที่จะทำตามนะคะ ก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือว่าโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลย และในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า km-social กันนะคะ จากนั้นเมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาเลยค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social นั่นเองนะคะ และทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้คลิกไปที่ Facebook ก็ได้เลย จากนั้นก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนของบริการนะคะ เราก็มาเลือกบริการที่เราต้องการลงไปได้เลย เขาก็จะแจ้งเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆเอาไว้ให้เรานั่นเอง เราก็เลือกเรทที่เราต้องการลงไปเลยนะคะ ในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเมื่อเราเลือกเพจที่เราต้องการมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด Copy ลิงก์กันไปที่ด้านบน จากนั้นก็ให้นำลิงก์มาใส่ที่ช่องลิงก์หน้าเว็บไซต์ของเรา จากนั้นก็ใส่จำนวนที่เราต้องการเพิ่มยอดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเพิ่มให้ดูสัก100ก็พอนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยก็คำนวณมาให้เราประมาณนี้เลย ค่าใช้จ่ายก็แค่10 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้ทั้งยอดถูกใจและก็ยอดติดตามกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการกดสั่งซื้อกันไปได้เลย และเมื่อกดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดและเลือกทำตามไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง แล้วก็สำหรับหมายเลขตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่เข้ามาสมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้คลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมี 3 ช่องทาง ให้เราเลือกใช้บริการไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานด้านล่าง แล้วก็เลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์และเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็ให้คลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินขออภัยค่ะ ก็สามารถคลิกมาแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างกันได้เลยนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนในยุ่งยาก ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบนเพื่อคุยกับแอดมินกันได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนั่นเอง และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ และเกิดชื่นชอบ พึงพอใจอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็สามารถคลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์และส่งไปให้เพื่อนๆได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งาน หรือมีการเติมเงินเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% ด้วยกันเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ 500 บาท ก็จะสามารถปลดล็อกมาดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขที่เราได้บอกไปก็ให้คลิกมาเลือกรับชมกันได้เลยนะคะและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดผู้ติดตามและยอดกดถูกใจกันเลยนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดการกดถูกใจและผู้ติดตามของเพจของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งานเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ และถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ